สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิตวิธีการรีโมทนะครับผมจากเครื่อง Windows นะครับผมรีโมทมาเครื่อง Android นะครับเพื่อที่จะ แก้ไขปัญหา ของคุณลูกค้านะครับผมที่เป็นเครื่อง Android นะครับการรีโมทนี้จะไม่ใช่รีโมทเพื่อควบคุมหน้าจอนะครับแต่เป็นการมอนิเตอร์นะครับผม เจ้าหน้าที่ก็จะชี้ว่าให้คลิกครั้งคลิกเมนูไหน แล้วก็ให้ทางลูกค้าเนี่ยทำตามนะครับโปรแกรมที่เราจะใช้เนี่ยจะชื่อว่าโปรแกรม Anydesk นะครับ การดาวน์โหลดเนี่ยเราจะโหลดผ่าน Store ของทาง Android หรือว่าเป็น Play Store ของทาง Google ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะโหลดผ่าน Store ของทาง Android ของเครื่องนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีโปรแกรมที่ชื่อ Anydesk ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดหาไม่เจอเนี่ยสามารถ search ได้นะครับ search เมนู search นะครับ แต่ถ้าเกิดหาเจอแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ install นะครับ พอเรา install เสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดตัวแอปขึ้นมานะครับ แล้วผมตัดกันมาที่ตัวโปรแกรมนะครับ ผมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่า Open แบบนี้ เราสามารถเปิดจากตัวนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่ากดปุ่ม Home มาที่จอ Desktop นะครับเราก็กดเข้าแอปตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับผมอ่ามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม มันก็จะมีให้อ่ามันจะมีแจ้งเลข ยู อาร์ แอล address นะครับ เราก็ถ่ายรูปหน้าจอให้มันติดตัวเลขนี้ไปให้กับทางทีม Support นะครับผมบนแอปบน ไลน์ แอด POSPOS นะครับ อ่าหรือว่าจะ Copy เอาแค่ตัวเลขก็ได้นะครับขอแนะนำให้เป็นรูปภาพดีกว่านะครับ พอเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับ address ของเราแล้วนะครับ ก็จะทำการรีโมท จากเครื่อง Windows ของทางเจ้าหน้าที่เองนะครับ พอกดรีโมทปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้น หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ วิธีวิธีต่อไปเราก็ต้องไป เลือกนะครับผม permission ตรงนี้นะครับ ให้เป็นแบบ full access นะครับผม นี่เลยนะครับ กดปุ๊บนะครับ อาจจะมีเขาดาวตรง access นิดๆนะครับ ผมประมาณ สาม วินะครับ ผมจะนับถอยหลังถึงถึงศูนย์ถึงจะกดได้ แต่อันนี้คือกดได้เลยนะครับ กด accept เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าเริ่มเลยนะครับ แบบนี้แสดงว่า ทำการ connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเจ้าหน้าที่เข้ามายังหน้าจอเครื่อง Android เครื่องนี้แล้ว พอขึ้นแบบนี้เราก็กดปุ่ม Home ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ ให้ให้มันอยู่ที่หน้าจอ Desktop นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำการเอาเมาส์เนี่ยนะครับ ผมมาชี้ว่าให้ลูกค้าเนี่ยกดไปที่เมนูอะไรนะครับ ต่อไป ก็ อันนี้คือผมจะสาธิตว่าให้กดไปที่โปรแกรม POSPOS นะครับ แล้วก็กดตามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ไปที่นะครับผมเจ้าหน้าที่มันจะชี้ไปที่ ตัว เมนูที่ connect ของเครื่องพิมพ์ตัวนี้นะครับ เราก็กด ที่หน้าจอตามเจ้าหน้าที่เลยนะครับ แล้วก็ ไปก็รอเจ้าหน้าที่นะครับผมว่าจะจะให้กดอะไรนะครับ โอเคครับ เหมือนเจ้าหน้าที่จะกดเป็น อันนี้ให้นะครับ กดตกลงนะครับ โอเคนะครับ โอเคเหมือนเจ้าหน้าที่จะให้กดไปที่ ยู เอส บี นะครับผม โอเคนะครับกดไปที่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ไปที่แปดสิบนะครับ โอเคครับเจ้าหน้าที่เหมือนให้กดไปที่เมนูตรงนี้นะครับ โอเคครับผมเหมือนเจ้าหน้าที่กดไปที่ตรงนี้นะครับก็กดตามเลยนะครับ แล้วก็ โอเคเหมือนกดไปที่ทดสอบนะครับ โอเคตอนนี้เหมือนกับว่าเครื่องพิมพ์เนี่ยมันสามารถใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้คือเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งเป็นขั้นตอนแบบนี้ให้นะครับเพื่อแก้ไขพวก เครื่องพิมพ์ที่ไม่เชื่อมต่ออะไรต่างๆนะครับก็จบการสาธิตการรีโมทเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ